เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเทคนิคนะครับ การนอนป่านะ นอนกับพื้นเนี่ย ใบอะไรที่มันทับกันหนาๆนะครับบางทีงูเนี่ยพุ่งออกพรวดออกไปข้างหน้านะผมก็ยังลูกก้าวอะไรนะที่เขายัดมานะครับ เข้าที่โคนขาส่วนใหญ่เขาจะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า วันนี้ผมก็จะมาสร้างที่พักพิงชั่วคราวอยู่ในป่าคนเดียว โดยใช้แผ่นพลาสติกใสของอาหารนะครับทำเป็นที่พักพิงชั่วคราว แล้วก็เล่าเรื่องราวนะที่ชวนขนหัวลุกและเทคนิคการเดินป่าก่อนจะไปรับชมกันนะครับฝากกดไลค์คลิป กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมกดติดตามแฟนเพจ JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าและเพิ่มเพื่อนใน Line OA เพื่อเข้าพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะครับ ผมก็จะให้ดูที่พักพิงชั่วคราวผมที่จะสร้างนั่นคือด้านหน้าพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ตรงนี้มีแผ่นหินอยู่แล้วก็มีต้นไผ่นะครับ ก็มาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาจะออกเป็นยังไงนะครับ เชือกพาราคอตขนาด 4 มิลนะครับ ผมก็จะมัดกับไม้ไผ่แล้วก็ดึงนะลงมาทำคล้ายๆเหมือนเป็นโดม วันนี้อากาศก็ครึ้มไวหน่อยนะครับ แต่เวลาจริงๆเนี่ยมันเพิ่งบ่าย 3:30นะ ตอนนี้นะครับเขาโครงที่พักพิงชั่วคราวผมก็เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเอาแผ่นพลาสติกใสนะครับ ไปคลุมเป็นหลังคากันเลย ดูว่ามันจะออกมารูปร่างหน้าตาอย่างไงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับที่พักพิงชั่วคราวผมจากแผ่นพลาสติกใสใช้เวลาในการทำนะครับไม่นานมากก็สะดวกเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมจะไปหาไม้ไผ่แห้งๆนะมาก่อไฟเพื่อที่จะทำอาหารกินนะครับ วันนี้นะครับผมได้ใบตอง เอามาทำเป็น คล้ายๆเหมือนเสื่อ ที่ปูนอนนะฮะ สวยนะครับ เราก็จะปูไปแบบนี้เลย นี่ครับ เป็นไงครับที่นอนก็จะลองนอนดูนะเดี๋ยวผมจะบอกประโยชน์นะครับในการนอนพื้นว่าทำไมนะผมถึงเลือกนอนพื้นแล้วเรามีวิธีจัดการนะครับสัตว์ยังไงเวลาเรานอนกับพื้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกอย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ฟืนมาแล้วนะแล้วก็เชื้อเพลิงน้อยๆแล้วก็มีฟืนอยู่ข้างล่างฮะอยู่ใต้กล้อง เดี๋ยวผมก็จะเริ่มจุดกันเลย ก็จะก่อตรงนี้นะครับมันเป็นด้านทางปลายเท้า ผมคิดว่าไฟอยู่ด้านปลายเท้าเนี่ยมันจะเหมาะสมสุดฮะ เวลานี้นะครับ ไฟก็ติดดีแล้ว ลุกโชติช่วงนะฮะ โอเค ผมได้เอาไส้กรอกนะครับ ใส่ไม้ไผ่นะครับ ทำเป็นไม้ย่างแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองย่างกันเลยนะ นี่คือมื้อเย็นของผมนะครับ ง่ายๆ จริงๆเนี่ย ผมก่อนเดินทางเนี่ย ผมพกข้าวเหนียวมาด้วยนะฮะ ก็กินระหว่างทางหมด อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูพิเศษนะครับ ของค่ำคืนนี้ ค่อยๆลมควันไปนะ ถ้าเกิดมันใกล้ไฟมากเนี่ย มันก็จะกลายเป็นไส้กรอกไหม้นะครับ บรรยากาศชิลๆครับคืนนี้ โดยรอบนะครับก็ หิ่งห้อยนะ เริ่มออกมา หากินนะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับ เป็นแสงหิ่งห้อย ยิบยับนะครับ เต็มไปหมดเลย บางความเชื่อนะเขาก็ว่าหิ่งห้อยนะครับ เป็นดวงวิญญาณนะที่ เร่ร่อนนะครับ ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ส่วนตัวนะฮะเรื่องนี้ผมเฉยๆนะครับ ก็คิดว่า มันเป็นธรรมชาตินะครับ ที่สร้างมาแบบนี้ ค่อยๆย่างใจเย็นนะ วันนี้รู้สึกจะทำที่พักนะครับ ใช้เวลาไปแป๊บเดียวทำให้ผมเนี่ยมีเวลาพักนะครับ ไม่เหนื่อยมากนะ ไม่เหมือนการขัดห้างนะครับ ขัดห้างเนี่ยต้องโอ้โหใช้พลังงานเยอะนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพื่อพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์เข้ามารับชมนะครับ สละเวลามาชมคลิปเดินป่าของผม ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าผมมีโอกาสก็จะจัดให้นะ ตามคำร้องขอ ตอนนี้ไส้กรอกเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะฮะ เป็นเมนูพิเศษง่ายๆนะ ในการเดินป่าก้อนหินเนี่ยข้างๆผมเนี่ยมันเป็นก้อนหินที่สวยมากเลยนะครับ แต่ความรู้สึกเนี่ยมัน เหมือนมี บางสิ่งนะจ้องมองมานะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันคล้ายๆแบบ เหมือนหัวคนอะไรประมาณนี้ครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นใบตองผมเอามาลองครับนอน ก็ลองนอนนะครับว่าสัมผัสธรรมชาตินะครับผืนป่า ผืนหินนะครับ นอนง่ายกินง่ายนะครับ นี่คือวิถีของการเดินป่าสไตล์ของผมนะ JPC ส่วนพลาสติกใสห่ออาหารนะครับ ด้านบนก็มีหน้าที่นะกันน้ำค้างคืนนี้ฝนนะครับ ก็ตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ ทิ้งช่วงไปเลย ตอนนี้ข้าวนะแทบจะตายแล้งแล้ว แต่ถ้าเกิดมันตกนะ ผมก็คิดว่ามันจะต้องตกหนักนะบางทีอาจจะท่วมก็ได้ โอเคครับ สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนหนึ่งนะครับ ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางในฐานะนะครับ ที่เรามานอนป่านอนเขานะฮะเพราะว่าสถานที่ทุกที่นะครับ ก็เคย มีเจ้าของมาก่อน ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ สมัยก่อนเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็ต้องอยู่ในทุกที่นะของป่าเราเนี่ยควรจะไหว้ดีกว่านะครับ ดีกว่าไม่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ตอนนี้ผมก็เอาไส้กรอกมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ผมก็ใส่ใบตองวางไว้อย่างนี้เลย แบบนี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โอเค เดี๋ยวเราไปกินไส้กรอกของเราเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้นะผมก็เข้ามาอยู่ในที่พักพิงชั่วคราวผมแล้ว จะสังเกตนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีหยดน้ำนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกปล่อยๆตอนนี้ผมก็ย้ายกองไฟเนี่ยเข้ามาในเต็นท์แล้ว นี่สังเกตว่าควันมันจะเยอะนะ ก็ดีฮะ ได้ไล่ยุง เดี๋ยวเราจะกินไส้กรอกกันเลยนะ ผมเนี่ยความรู้สึกตอนนี้นะครับ ผมบอกตรงว่ามันสนุกแล้วก็ท้าทาย ผมไม่เคยโทษธรรมชาตินะครับ ที่จะมารังแกผมหรือว่าทำให้ผมเนี่ยนอนป่าแบบไม่สบาย ผมไม่เคยคิดนะครับ เพราะว่าเนี่ยผมเองเนี่ยเป็นคนเลือกมานะครับ เป็นคนเลือกที่จะมานอนตรงนี้ เป็นคนเลือกที่จะเดินเข้ามาในป่า ผมจะต้องยอมรับนะครับ สภาพผืนป่านะครับ ที่เขาบันดาลมาให้เรา โอเค กินกันเลยดีกว่าครับ ใช้ได้นะ ฟังเสียงน้ำไหลด้วย ถามว่ายุงมีไหมนะครับ คงไม่ต้องตอบเลยควันขนาดนี้ ไม่ต้องแค่ยุงฮะ ผมเองยังจะแย่เลย บรรยากาศนะอบอุ่น เดี๋ยวผมให้ FC ทุกท่านนะ เห็นกองไฟดีกว่าฮะ จะได้รู้สึกมีความอบอุ่นแบบผมนะครับ นี่ ก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน หิ่งห้อยนี่ก็บินวิบวับวิบวับนะครับ น่าเสียว นี่เป็นไงฮะ ก็จะเห็นกองไฟแล้วนะ บรรยากาศนะครับโรแมนติก เทคนิคนะครับ การนอนป่านะ นอนกับพื้นเนี่ย คือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะชื่นชอบ ใครจะถนัด ส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ถือว่าเก่งนะครับ ก็พอมีประสบการณ์ นอนได้ทั้งสองอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนต้นไม้ นอนกับพื้นนะฮะ หรือว่าบนแผ่นหินวันนี้ การนอนบนพื้นนะครับ หรือว่าบนแผ่นหินอย่างเงี้ย ที่มันติดพื้นเนี่ยครับ หูเราเนี่ยจะได้ยินนะครับ เสียงต่างๆนะครับ บริเวณโดยรอบนะฮะของผืนป่า ถึงแม้ว่าจะมีเสียงน้ำเสียงอะไรนะครับ แต่ว่าเสียงน้ำเนี่ยมันคือ เสียงน้ำไหลนะครับ แต่ว่าเสียงสัตว์เดินเนี่ยมันเป็นเสียงของ แรงสั่นสะเทือนนะครับของพื้นดิน ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะต้องตั้งใจฟัง แล้วถ้าเกิดคนนะฮะที่นอนบ่อยๆหรือว่ารู้นะครับเขาก็จะตั้งใจฟังตั้งใจนอนนะครับ เวลานอนเนี่ยก็จะตั้งใจฟัง ก็จะสังเกตมีอะไรตึ๊กตึ๊กก๊อกแก๊กเนี่ยแรงสั่นสะเทือนนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นความรู้นะครับของพรานที่มาแนะนำผม ซึ่งผมไม่ได้คิดเองนะครับ อันนี้ค่อยๆศึกษาและเรียนรู้ไป คือหลายท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไม JPC ไม่เคยเรียนรู้เองเลยฮะคือผมก็เรียนรู้บางเรื่องนะครับ คือบางทีมันก็เป็นเรื่องซ้ำๆของบรรพบุรุษเราทำไมเราถึงเพิ่งมารู้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบรรพบุรุษเราเนี่ยก็ไม่ได้มีสื่อโซเชียลอะไรอย่างงี้ครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นการแนะนำดีกว่านะเป็นการ แบ่งปันนะครับ เรื่องราวการเข้ามานอนในป่า การใช้ชีวิต ทักษะด้านจิตใจนะครับ แล้วก็โสตประสาทต่างๆ เนี่ยก็ต้อง ตื่นพร้อมที่จะรับรู้เกี่ยวกับ เหตุการณ์ทั้งหมดบนผืนป่านะไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะทำทุกอย่างให้มันดีนะฮะเข้ามาในป่าเรื่องคำพูดเนี่ยสำคัญเลยนะ คือใครจะว่าอย่างไงก็แล้วแต่แต่คือผมมาคนเดียวนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมก็เป็นคนรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ผมจะต้องเซฟไว้ก่อนนะ ก็คือเราไม่ลบหลู่นะครับ ถึงบางคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่ส่วนตัวไม่ลบหลู่เลยนะ และถ้าใครนะครับอยากจะมาแบบนี้ก็แนะนำว่าอย่ามาลบหลู่อย่ามาคึกคะนองเลยนะครับ สัตว์เนี่ยเขาไม่อยากจะมาหาเรานะ คือเขาไม่อยากเข้ามาหาเราอะครับ แต่ถ้ามันเกิดอาเพศเกิดอะไรบางอย่างนะครับ ที่เราทำไม่ดีนะผืนป่านะครับ ธรรมชาติก็ย่อมลงโทษเราอยู่แล้ว บรรยากาศ เงียบสงบนะ ผมชอบนะครับ ความเงียบ มัน ทำให้ผมเนี่ย มีพลังนะครับ อย่างที่เคยบอกไปก็คือ ทำให้ผมเนี่ยมีแรงในการทำงาน เสียงรถติดเสียงชุมชนเนี่ยผมไม่ชอบนะ ผมคิดว่า มันทำให้ผมเนี่ยวุ่นวาย หลายท่านอาจจะเป็นแบบผมหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะ โอเคครับ โอเคครับพี่ๆ FC ผมก็จะเข้านอนแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปใหม่ๆของผม ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจเลย อันนี้ขอบคุณจริงๆนะที่เข้ามารับชมกันทำให้ช่องผมเนี่ยมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปในการที่จะสื่อสารผลงานนะครับ เชิงธรรมชาติให้ FC ทุกท่านรับฟังรับชมกันนะ ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมมีผ้าปันโจที่จะกันน้ำค้างกันหนาวได้ แล้วก็บรรยากาศมันไม่ได้หนาวนะครับ มันอบอบอ้าวๆนะ อากาศมันร้อนโชคดีมากเลยนะที่ฝนตกมา เดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านฝันดีครับผม นอนเนี่ยครับ มีดเนี่ยอยู่ที่เอวตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปไว้ไหนนะครับ ถ้าเกิดนอนแบบนี้เนี่ย สวัสดียามเช้าครับพี่ๆ FC ทุกท่าน Good morning เช้าวันนี้นะก็เป็นเช้าที่สดใสเหมือนเดิมทำให้ผมเนี่ยมีความสุขตื่นมานะครับ เหมือนได้ชาร์จแบต เติมพลังงานนะ สังเกตรอบๆข้างผมเนี่ยมันมีไลเคนเยอะมากสีเขียวสดใสเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ มันสวยงามมากนะหาดูได้เฉพาะช่วงเวลาที่ผืนป่ามีความชื้นที่เพียงพอ ในฤดูฝนแบบนี้นะ ที่พักพิงชั่วคราวผมก็ถือว่าโอเคนะ กันน้ำค้างได้สังเกตว่ามีน้ำค้างเนี่ยหยดเต็มไปหมดเลยนะครับ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดฝนตกหนักๆเนี่ยก็ ผมก็คิดว่า ต้องลองดูนะว่าจะรอดหรือไม่ เดี๋ยวช่วงเช้าจะพาเดินดูรอบๆนะสักหน่อยหนึ่งนะก็ไม่เข้าไปลึกมาก แล้วก็จะเก็บที่พักพิงชั่วคราวผมนะ เก็บใส่กระเป๋าเป้ไป เพราะว่าไอ้แผ่นพลาสติกใสเนี่ยมันสามารถนำกลับไปใช้งานได้อีกนะครับ ถึงผมจะมาทำอย่างนี้ผมก็เอาไปเป็น ที่รองของนะ เวลาส่งของหรือว่ากันกระแทกเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ลองขึ้นไปข้างบนเนี่ยดูซิว่าผมจะปีนขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ ธรรมชาติยามเช้านี่โอเคเลยนะ แดดเริ่มส่องมาแล้ว ก็รีบใช้เวลานะครับ ให้รวดเร็ว
นี่ครับพี่ FC ทุกท่านเป็นไงครับไลเคน สีเขียวเข้มสวยเลยนะ โอ้ ตรงนี้มันจะเย็นๆนิดนึงนะ เนื่องจากเป็นพื้นที่ชื้นนะครับ บริเวณโดยรอบด้านบนก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น กอไผ่ เราอย่าไปยุ่งเลยนะ ผมเห็นกอไผ่อย่างนี้แล้วผมเสียววับๆนะครับ กลัวจะเจอแบบ ราชานะฮะ ราชาท้องถิ่น คงไม่ต้องพูดนะครับว่าคืออะไร หลายท่านก็อาจจะรู้โอ้ ภาษาใต้นะครับ เรียกบ้องล่านะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ข้างล่างนะครับ แคมป์ผม เป็นไงครับ อันนี้คือ แคมป์ผมนะ ด้านล่าง นี่โห ก็ถือว่า ป่าโซนนี้นะครับ แถวนี้นะก็โล่งนิดนึงก็ดีนะฮะ ถ้าเข้าป่าลึกคือเข้าไปในพงนะครับ ในอะไรลึกมันก็อันตรายนะ ผมก็เลือกที่ มันโล่งๆประมาณนี้ในการแคมป์ยิ่งพงรกอย่างนี้นะครับ อันตรายถ้าเราไม่รู้จริงๆนะหูตาเราดูไม่ดีนะครับ อาจจะเจองูเหลือมก็ได้นะฮะ
เป็นไงครับบรรยากาศโดยรอบก็อาจจะพาชมไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่าผืนป่าเนี่ยไม่รู้ว่าพี่ๆ FC ทุกท่านนะเป็นเหมือนผมหรือเปล่า เวลาเดินป่าชมพวกธรรมชาติชมไพรเนี่ย มันจะมีเหมือนบางสิ่งบางอย่างนะครับทำให้เราเนี่ยเคลิ้มนะฮะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เดินลึกขึ้นลึกขึ้นนะครับ ลึกเข้าไปนะ ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะในผืนป่านะครับ ความคิดผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัวระยะทางเนี่ย500 เมตร ในผืนป่ากับ 500 เมตร ตามสนามบอลหรือว่าพื้นที่ทั่วไปที่มันโล่งนะครับ มันแตกต่างกันนะครับ ระยะทางเนี่ยมัน ถ้าหลุด 500 เมตรไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากในการที่เราจะเดินกลับมาเผลอๆอาจจะหลงได้นะครับ ผมแนะนำนะครับ เวลามาท่องป่าท่องไพรก็พยายามอย่าออกจากแคมป์เราเนี่ยเกิน 500 เมตร ทางที่ดีก็ 100 เมตรนะฮะคือเรามาสัมผัสธรรมชาติโดยรอบพอ เราอย่าไปชมพวกธรรมชาติที่มันอยู่นอกเหนือแคมป์เรานะบางทีเดินไปเนี่ยเจอต้นไม้เอ้ยต้นไม้นี่สวยเอ้ยข้างหน้ามีต้นไม้รูปร่างหน้าตาแปลกๆ มีเถาวัลย์แปลกๆนะเฮ้ยก้อนหินอันนู้นนะเหมือนรูปทรงนู้นคือเดินไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายนะครับไม่ได้ระวังตัวเองจำทางไม่ได้หลงนะฮะคือบางทีอาจจะหลงใกล้ๆเนี่ยหลงอยู่ในหุบนั่นแหละครับแล้วถ้าเกิดเราไปคนเดียวนะฮะไม่มีประสบการณ์เนี่ยอาจจะเจอเจ้าถิ่นก็ได้ฮะเจ้าถิ่นในที่นี้ก็คือมีหลายอย่างนะครับอย่างที่ออกข่าวไปเนี่ยเห็นไหมฮะงูหลามนะครับ กินวัวนะครับทั้งตัวเลย กินไปได้ไงไม่รู้ผมก็ยังงงเลยนะครับแต่ก็มันเป็นธรรมชาตินะขากรรไกรมันสามารถขยายได้นะครับแล้วก็ ตัวเนี่ยมันก็พอง ก็คือส่วนตัวผมเนี่ยผมจะ พกมีดนะฮะมีดตัวนี้ตลอดเป็นโมล่าโรบัสนะครับก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้างูรัดงูอะไรเนี่ยเราสามารถดึงมีดมานะ แล้วก็ปักเข้าไปเฉือนนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยรอดชีวิตมาได้อย่างน้อยนะ มีดเนี่ยต้องติดตัวนะครับเวลาออกนอกแคมป์สมมุติว่านอนสมมุติว่าอยู่ภายในแคมป์นะครับก็สามารถเอาไว้ได้นะภายในแคมป์ก็เอาไว้ใกล้ๆตัวแต่ถ้าเกิดเดินออกนอกแคมป์หรือว่าไปหาฟืนหาอะไรนะครับก็แนะนำให้เอาติดตัวไปด้วยนะเพราะว่าเหตุฉุกเฉินนะครับในผืนป่ามันไม่บอกเรานะคือมันไม่บอกหรอกว่า ฉันจะมาทำร้ายคุณหรือว่าจะมาทำอะไรคุณนะครับคือเราต้องเตรียมตัวตลอดเวลาบางทีเดินไปเนี่ยใบไผ่นะครับใบไผ่ใบอะไรที่มันทับกันหนาๆนะครับบางทีงูเนี่ยพุ่งมาพรวดออกไปข้างหน้านะผมก็ยังตกใจนะบางทีดีนะครับที่เขาไม่แว้งกัดมานะการเดินป่าเนี่ยควรจะมีไม้มาด้วยนะครับไม้ที่นี้ก็พวกไม้ไผ่ไม้ trekking อะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือถ้ามีเนี่ยมันจะช่วยเนี่ยนำทางเราก็อย่างที่ผมเคยบอกนะก็ใช้เวียงนะครับแล้วในการเดินป่านะครับถ้าเรามีไม้เท้าไม้ trekking นะครับหรือว่าเอาไม้ไผ่ไม้อะไรก็ได้ธรรมดานี่ครับติดมาด้วยเนี่ยในการเดินเนี่ยผมแนะนำนะเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับเอามาใช้เคาะใช้อะไรต่างๆก็จะไล่สัตว์พวกมีพิษ สิ่งที่เราไม่อยากเจอนะครับมันก็จะวิ่งหนีหรือว่ามันจะตกใจไปสิ่งที่ดีกว่านั้นนะครับก็กันพวกปืนผูกนะซึ่งสมัยนี้มันก็ยังมีอยู่นะแล้วก็ออกข่าวกันเป็นประจำนะก็โดนปืนผูกตายบ้างอะไรบ้างครับถ้าเรามีไม้เนี่ยเราตีไปข้างหน้าเนี่ยเคาะไปข้างหน้าเนี่ยอย่างน้อยนะโดนเส้นเอ็นของลวดสะดุดปืนผูกเนี่ยมันก็จะลั่นนะ ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยนะครับแล้วยิ่งเดินมาคนเดียวถ้าใครไม่รู้จักปืนผูกครับก็จะเป็นปืนที่ มีลำกล้องเป็นเหล็กนะครับเขาก็เอาเหล็กแป๊บยาวๆแล้วนะครับมาตัดให้ได้รูปทรงพอดีกับเหมือนลำกล้องปืนนะครับ แล้วก็จะมี ออกแผ่นเหล็กนะครับตัวตีแก๊ปอยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็หาไม้ค้ำไว้หรือว่าหาวัสดุแข็งๆค้ำไว้นะครับแล้วก็ผูกเอ็นกับตัวค้ำอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ค้ำไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ผูกเอ็นไว้ดึงกับต้นไม้ เวลามีคนมาเดินเตะเอ็นเตะอะไรนะครับไอตัวลวดค้ำตัวไอวัสดุค้ำตัวเนี้ยมันก็จะหลุดพอหลุดปุ๊บไอตัวแผ่นเหล็กนะครับที่มันง้างไว้มันก็จะตีแก๊ปนะครับปุ๊บโป้งนะฮะทำให้ ลูกกระสุนเนี่ยทำงานนะครับ ดินปืนก็ทำงานทำให้ลูกตะกั่วลูกก้าวอะไรนะที่เขายัดมานะครับ เข้าที่โคนขาส่วนใหญ่เขาจะวางไว้ต่ำๆช่วงประมาณโคนขาหัวเข่าเนี่ยฮะทำไมถึงต้องวางจุดนี้นะ เพราะว่าพวกสัตว์ใหญ่หมูอะไรต่างๆเนี่ยเวลาสมมุติว่ามันไม่ตายนะครับ มันก็จะอยู่ในบริเวณนั้น เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้นะขามันเจ็บแล้วช่วงสี่ข้างสะโพกเนี่ยก็โดนนะ ยิ่งถ้าเป็นคนนะครับ โดนช่วงหัวเข่าเข้าไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าเดินไม่ได้เนี่ยก็ตายอย่างเดียวนะ เพราะว่าอะไรนะ เราจะขาดน้ำเราจะไม่มีอาหารกิน เราจะติดต่อคนภายนอกไม่ได้นะครับ เมื่ออยู่ในป่า เพราะว่าในป่าเนี่ยมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญ คือจริงๆเนี่ยให้ความสำคัญในทุกเรื่องนะครับ ในการมานอนป่าแบบนี้ หูตาต้องไว มีอะไรเนี่ยต้องสังเกต แล้วก็ใช้สตินะครับ ค่อยๆคิดวิเคราะห์ ค่อยๆเพ่งเล็งไปว่า เอ้ย มันคืออะไรนะครับ มันใช่อะไรนะครับ อย่าเพิ่งรีบวิ่งนะครับ ถ้าวิ่งเนี่ยผมบอกแล้วมีโอกาสตายยิ่งกว่าที่เราจะยืนดูเฉยๆนะครับ วิ่งเนี่ยอาจจะล้มนะครับ หินเหินหัวฟาดแตกขาแพงขาหักอะไรมันมีไปทั่วนะครับ มีออกข่าวเยอะแยะ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเก็บที่พักพิงชั่วคราวผมนะ อย่างที่บอกก็คือเอาใส่เป้กลับไปใช้นะเป็นแผ่นรองนะแผ่นกันกระแทกอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเก็บเสร็จนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับพี่ๆ FC ทุกท่าน โอ้ เดี๋ยวเราเอากระเป๋าออกมาก่อน บรรยากาศชิวๆนะ ไม่รีบครับวันนี้ ช่วงเช้านะผมก็ ไม่ได้ก่อไฟตอนนี้ก็เวลา 7 โมงนะฮะ ถือว่าโอเคเลย มา เราก็จะเอามีดนะครับ ค่อยๆกรีดออก โอเคครับ ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสมือนว่าผมไม่เคยมานอนค้างที่นี่เลยนะ แล้วก็จะออกจากป่าแล้วครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิป กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผม กดติดตามแฟนเพจ JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า ให้ผมมีผู้ติดตามครบ 10,000 คนนะครับ เพื่อที่จะสร้างรายได้และมีเงินมาเดินป่าต่อไป
กดเพิ่มเพื่อนใน Line OA เพื่อเข้ามาพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดมากกว่านี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับมีคำแนะนำหรือว่าข้อสงสัยโปรดเก็บไว้ในใจนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย ผมจะเข้าไปอ่านและพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดบางคอมเมนต์นะผมไม่ตอบเพราะว่าผมทำช่องอยู่คนเดียวนะครับ ถ่ายเองตัดเองอะไรต่างๆ ขอบพระคุณนะครับที่ให้โอกาสและรอคอยผม เจอกันใหม่นะครับ ทุกวันศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าสำหรับวันนี้ สวัสดี